ธงชาติไทย จีน เวียดนาม ลาว เป็นธงชาติของประเทศในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ธงทั้งสี่ประเทศโบกสะบัดเคียงข้างกัน สื่อถึงความร่วมมือ ความเข้าใจ และการเฉลิมฉลองร่วมกัน ระหว่างประเทศที่มีวิถีชีวิตแถบลุ่มแม่น้ำโขง แม้ต่างภาษาและวัฒนธรรม แต่หัวใจคือมิตรภาพที่ไร้พรมแดน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมหกรรมไหลเรือไฟโลกจังหวัดนครพนม
และนี่คือมหกรรมท่องเที่ยวของโลกจังหวัดนครพนมในค่ำคืนนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน Distinguished the official of the opening ceremony with the twenty twenty-five Illuminated Boat Festival at Nakhon Phanom Province of the Thai. พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พระบารมีปกแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร์เทพยวรางกูล พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย งานมหกรรมไหลเรือไฟโลกในครั้งนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งวาระอันเป็นมงคล ที่ประสบนิกรชาวนครพนม ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ The Royal of the His Majesty the King Rama Ten and Her Majesty Queen Suthida, Their Majesty Gracious Present Festival blessing up on the Thai nation, bringing peace and harmony. His Majesty King and Her Majesty Queen together, we serve as the spiritual center of the unity of the Thai people. พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงเป็นดั่งครูแห่งแผ่นดิน และนักพัฒนาผู้ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ด้วยพระปรีชาสามารถและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนสืบสานศึกษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่สืบไป งานมหกรรมไหลเรือไฟโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้อัญเชิญพระฉายาลักษณ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงานและผู้มาเยือนจากทั่วทุกสารทิศ Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn, the princess is revered as the teacher of the nation and the tireless developer. Through her wisdom and profound compassion, she has become an inspiration of the Thai people to continue learning, preserving, and safeguarding Thai culture for the future generation in honor of this illuminated boat festival in this year. สุขที่สุดที่นครพนม จังหวัดนครพนม เมืองริม พระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าที่มหากัสสปะเถระนำมาจากประเทศอินเดียประดิษฐานไว้ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอก และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ความเชื่อและความศรัทธาของผู้ที่มีต่อองค์พระธาตุพนมหลายประการ เช่น ความเชื่อเรื่องพญานาคผู้ปกปักรักษาดูแลพระธาตุพนม ความเชื่อในการขอบารมีพระธาตุประทานพรให้ได้บุตรธิดาแก่ผู้ที่มีบุตรยาก และความเชื่อในอานิสงส์ที่ได้มานมัสการพระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง จะได้ขึ้นสวรรค์เห็นหน้าพระศาสดา นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เชื่อในเรื่องการบนพระธาตุเพื่อให้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาในทางที่ดีและสุจริต รูปที่สี่พระยาศรีสัตตนคราช พระยาศรีสัตตนคราช นาคาธิบดีเจ็ดเศียร ผู้ที่มีตำนานปลิตัวจากหนองแส แล้วใช้อกถูร่องดิน จนกลายเป็นแม่น้ำ ศัพท์บาลีว่าอุรงคมาลีนที แม่น้ำสายงู ภายหลังได้กลายมาเป็น แม่น้ำโขงประติมากรรมพญาศรีสัตนคราช รูปลักษณะเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียร ประทับในอริยบทสงบนิ่ง ขดลำตัวสามชั้น แผ่บารมีปกปักรักษาพระธาตุพนม พระธาตุบริวาร และคุ้มครองผู้คนริมโขงทั่วสารทิศ องค์พญานาคมีลักษณะสง่างามอบอุ่นเปี่ยมด้วยคุณธรรม เรือไฟคือสัญลักษณ์ของประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวนครพนมภาคภูมิใจ เพราะบรรพบุรุษได้ยึดถือปฏิบัติกันมานานตั้งแต่โบราณกาล โดยมีความเชื่อในประเพณีว่า เนื่องมาจากการบูชารอยพระพุทธบาท การสักการะท้าวพกาพรหม การบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี และการระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา และการบูชาพระพุทธเจ้า นิยมปฏิบัติกันในเทศกาลออกพรรษาในวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันแรม หนึ่ง ค่ำเดือน สิบเอ็ด การสร้างเรือไฟเป็นผลงานศิลปะที่รวมแรงศรัทธาของชาวบ้าน สร้างสรรค์ด้วยฝีมือประณีต และความตั้งใจอันแรงกล้า เรือไฟลำนี้ประดับด้วยลวดลายพระธาตุพนม สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด The Illuminated Bird is the emblem of the Illuminated Bird procession, a tradition deeply cherished by the people of Nakhon Phanom and passes down from their ancestors since ancient time. This sacred custom is rooted in belief associated with the paying homage to the Buddha footprint.
ธงชาติไทย จีน เวียดนาม ลาว เป็นธงชาติของประเทศในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ธงทั้งสี่ประเทศโบกสะบัดเคียงข้างกัน สื่อถึงความร่วมมือ ความเข้าใจ และการเฉลิมฉลองร่วมกัน ระหว่างประเทศที่มีวิถีชีวิตแถบลุ่มแม่น้ำโขง แม้ต่างภาษาและวัฒนธรรม แต่หัวใจคือมิตรภาพที่ไร้พรมแดน สะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยที่สุด มีทิวทัศน์บริเวณสองฝั่งที่สวยงามมาก เป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดนครพนมประเทศไทย และแขวงคำม่วน สปปลาว ใช้เป็นเส้นทางการเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และมิตรภาพที่ยั่งยืน The Third Friendship Bridge Nakhon Phanom Khammuan is regarded as the most scenic bridge across the Mekong River, offering breathtaking view on both river banks. It serves as a vital link between Nakhon Phanom Province in Thailand and Khammuan Province in the Lao P D R, fostering economic connectivity, tourism, cultural exchange, and lasting friendship between two nations. ชิงช้าสวรรค์ยักษ์แม่โขงริเวอร์อายแลนด์มาร์คใหม่ที่นครพนมต้อนรับทุกประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมสูงแม่โขงริเวอร์อายชิงช้าสวรรค์ยักษ์ริมฝั่งโขงสูง สี่สิบเก้า เมตร สัญลักษณ์ใหม่ของจังหวัดนครพนม ที่จะสร้างประสบการณ์อันน่าประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ได้ชมทัศนียภาพอันงดงามของสองฝั่งจากมุม สร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดให้คึกคักมากยิ่งขึ้น Mekong River Eye, the giant Ferris wheel, Nakhon Phanom new landmark. Welcome to the new high altitude travel experience with the Mekong River Eye, a forty-nine meters tall giant Ferris wheel on the Mekong River side. This new symbol of Nakhon Phanom offers an With a visitor a breathtaking panoramic view of the bird side of the river form a bird. สุขที่สุดที่นครพนม จังหวัดนครพนม เมืองริมฝั่งโขงที่งดงาม ดังคำกล่าวมานครพนม ชมสามที่สุดสู่สุขที่สุด คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุพนม
โอ้โห
และพระธาตุประจำวันเกิดครบทั้ง เจ็ด วัน สวยที่สุดที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สาม และงามที่สุดคือ ทิวทัศน์ริมโขงยาว สามสิบห้า กิโลเมตร พร้อมแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนคราช และเส้นทางจักรยานสวรรค์ชายโขงอันสวยที่สุดในประเทศไทย จังหวัดตั้งเป้าหมายเป็นเมืองน่าอยู่ ด้วยสโลแกน นอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนเพิ่มอีกหนึ่งปี
เป๊ะเลยครับ
ที่เชิญชวนให้ทุกการมาเยือนเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง
โอ้โห ทุกคนสุขที่สุดนครพนม โอ้โห
โลโก้งานมหกรรมไหลเรือไฟโลกออกแบบเพื่อสะท้อนการผสมผสานระหว่างลวดลายเรือไฟสายน้ำโขงและสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพแสดงถึงพลังการรวมตัวของหลายประเทศในภูมิภาคเพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีอันทรงคุณค่า
นี่ โลโก้ใหม่ นี่ มหกรรมไหลเรือไฟโลกนะครับ ไทยลาวจีนเวียดนามครับ
โลโก้นี้จึงเป็นภาพแทนแห่งความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ในการสืบสานและเผยแพร่ ประเพณีไหลเรือไฟให้ก้องไกลสู่สายตานานาชาติ Logo of the Illuminated Bird Procession Royal Festival. The logo of the Illuminated Bird Festival is designed to reflect the harmonious collaboration in illuminated bird motif, the flowing Mekong River and symbol of friendship. It represents the collective strength of the countries in the region coming together to celebrate the first traditional. The logo thus stand as a symbol of the unity and collaboration among all sectors. Is preserving and promoting the illuminated bird procession to the international stage.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโดรนแปรอักษรด้วยนะครับ งดงามนะครับจากความภาคภูมิใจในงานมหกรรมัไหลเรือไฟโลกที่จังหวัดนครพนมประจำปี
ขอบคุณคร บโดนแปรอักษร
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกรัฐมนตรี